ก่อนอื่นเรามาชม trailer สวยๆ พร้อมซับไทยกันก่อนนะคะ
Samurai!
The ghost. Some say he died on the beach. Others say he is a storm made flesh. When the wind thrashes their tents and boats, they know he is coming.
乌龟，Good man. Chill.
Tell him I'm coming.
Kosenkan!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HealMePeach Channel ค่ะ ช่องสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ มาถึง อี พี หก กันแล้วนะคะ ใน อี พี นี้แอดมีเกมกำลังจะวางขายดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือ Ghost of Tsushima ค่ะ โดยทีมพัฒนา Sucker Punch ผู้สร้างเกมดังอย่าง Infamous มาในรอบนี้นับว่าสร้างเกมฉีกแนวเดิมๆมาก มาในรูปแบบซามูไรกันเลยทีเดียว แต่ถึงแบบนั้นแล้ว ดูตัวอย่างก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าทุกรายละเอียดดูเป๊ะไปหมดเลย ดูก็รู้เลยค่ะว่าทำการบ้านมาอย่างดี เท่านั้นยังไม่พอ คุณอุเมะ บายาชิ ชิงารุ มาทำด้านเสียงดนตรีในเกมให้ด้วย โดยผ่านผลงานการทำดนตรีให้ภาพยนตร์ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมากมาย ส่วนใหญ่จะเป็นแนวย้อนยุคซามูไร รับรองว่าเล่นเกมไปก็เหมือนได้ดูหนังไปในตัวด้วยค่ะ แค่พูดถึงเรื่องทีมผู้สร้าง แอดนี่ก็อยากไปเล่นแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดูเนื้อเรื่องคร่าวๆกันก่อนนะคะ โดยเรื่องราวเริ่มต้นที่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่เกาะซุชิมะค่ะ ได้ถูกลุกรานโดยชาวมองโก โดยซามูไรประจำเกาะได้ต่อสู้อย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ก็ได้พ่ายแพ้ให้กับมองโก จินซากายตัวละครของเรากลับเป็นซามูไรคนสุดท้ายที่รอดตายอย่างปาฏิหาริย์ค่ะ นี่ขนาดโดนธนูยิงสองดอกนะ หลังจากที่รอดชีวิตมาแล้ว การต่อสู้ของจินซากายจึงออกมาในรูปแบบของผีค่ะ ที่เขาจะมาล้างแค้นให้เพื่อนพ้องที่ตายไป และปลดปล่อยเกาะญี่ปุ่นจากมองโก เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง มาติดตามด้วยกันหลังตัวเกมออกกันนะคะ เอาล่ะ เรามาพูดถึงระบบเกมกันดีกว่าค่ะ ที่แรกก่อนมาดูเนื้อเรื่อง แอดคิดว่าชื่อ Ghost เนี่ย มาจากแนวแบบแฟนตาซี ภูตผีวิญญาณแบบนิโอะหรือไซคิโรอีกแล้วสินะ ปรากฏว่าไม่ใช่เลย รอบนี้มาแบบซามูไรแท้ๆเลยค่ะ ซามูไรแบบอิงประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว ตัวเกมจะเป็นแนวแอคชั่นแบบท่วงท่าการต่อสู้แบบซามูไรแท้ๆเลยค่ะ มีระบบลักลอบฆ่าเข้ามาด้วย มีทั้งการขี่ม้า การปีนป่ายที่สูง ปีนหลังคาเพื่อเก็บศัตรูจากที่สูงโดยที่ไม่รู้ตัว ที่แอดชอบมากที่สุดก็คือ ฉาก motion ที่ทำออกมาได้อย่างกับดูหนังฟอร์มยักษ์เลย แทงทะลุประตูแบบเนี้ยเท่มากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบเกมแนวซามูไรแบบ real ๆนะคะ แอดแนะนำเกมนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน ดูจาก gameplay ฉาก เนื้อเรื่องและเสียงดนตรีแล้ว เอาไปเลยค่ะ สิบ เต็ม สิบ แต่น่าเสียดายนะคะที่ออกให้กับเครื่อง Play สี่ เครื่องเดียว ทางฝั่ง พี ซี อดเล่นเลย แต่อนาคตก็ไม่แน่นะคะ ขนาดเกม Exclusive อย่าง Death Stranding และ Red Redemption ยังออกให้กับฝั่ง พี ซี เลยนี่เนาะ โดยวันวางจำหน่ายเกมนี้ก็คือเดือนหน้า ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ โดยมีชุด Collector Edition สำหรับนักสะสมด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำหรือติชมหรืออยากจะให้รีวิวเกมอะไรเพิ่มเติม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบเข้ามาตอบนะ และถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นเกมอะไร มาคอยติดตามไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ